สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรคนฮักควายทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องโบแฟมิลี่ มื้อนี้พาพี่น้องมาเปิดราคาควายงาม แบบบ้านๆแต่ไม่ธรรมดาเนาะค่ะ มื้อนี้พาพี่น้องมาชม อัปเดตนำก็ว่าได้เนาะ คอกควายงาม สายพัฒนา ของ แม่นั่นนะคะ แม่นั่นเอื่อย พี่กุศลพันธ์เนาะค่ะที่ พี่น้องอาจจะหูใน วงการทาง YouTube ควายงามเนาะ แม่นั่น บ้านทุ่งเจริญค่ะ ตำบล ตาลสุมอำเภอตาลสุมจังหวัดอุบลราชธานี ตำบลตาลสุมในเนาะแม่เนาะ พาพี่น้องรับชมบรรยากาศเขาคิดก่อนเนาะค่ะตอนนี้เพิ่นกำลังเตรียมตัวอยู่เนาะ มาฮอด อัปเดตแล้วก็เปิดราคาพร้อม ราคา มื้อนี้มี ควายงามราคาดีๆค่ะลูกเจ้าคุณทวีของอาจารย์หนิงนี่หน่อยๆนี่แนมเห็นนี่ ผู้จูงควายไปนั่นเป็นพยาบาลเนาะค่ะ พยาบาลเหี่ยว เจ้าของควายเนาะค่ะ ก็แม่นั่น
สมตัวนั้นสม บักสร้างอุดร5 เดือน
ตัวอยู่ในน้ำนั่นบ่ จังมาเบิ่งรายละเอียด สักไซไล่เรียงที่ละตัว
นี่ขายให้น้องเนี่ยขายให้กุศล
นะคะพี่น้อง
ปีกว่านี่
มาเมีย
อยู่ข้าง
แนะนำตัวให้เพื่อนเห็นหน้าในจังหน่อย
ๆขายคน นี่บอกมาพี่บอก
จ้ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะนี่แหละค่ะแม่นั่นเนาะค่ะเจ้าของควายแล้วก็
หน้าดำๆนี่ล่ะ
พยาบาลสายันบ่ชื่อจริงเพิ่น มันทุ่งเจริญตำบลตาลสุมอำเภอตาลสุมจังหวัดอุบลราชธานีเนาะแม่เนาะ
ค่ะ
อันนี้คือแม่นันทนาบ่
นี่มันคณะบุญโค
นามสกุลบุญครอง
เอานี่ อันนี้
ส้มบรรยากาศอีสานบ้านเฮาไปนำกันค่ะซ้ำ
มาแก้วมังกร
พยาบาลเพิ่นเอาควายไปอาบน้ำอยู่ค่ะมาจุจ้าหาเรียนมื้อนี้ มาแบบ เบอร์โทรก็ อยู่เห็นกันประจำอยู่ก็
อันนั้นก็
เอาไปก็บ่โทรบ่ติดจักเทื่อเบอร์พยาบาล
เจียวนั่นดอกกระเจียวนะ
ก็ได้เด้งมาโหลดบ่ได้บอกเพิ่นจบเจือเพิ่นอยู่บ้านค่ะ
เบิ่งนี่เนี่ยมันอีสิง อีสิง อันของน้อง
ที่แนมเห็นอยู่นี่แม่เบิดบ่ค่ะนี่แม่น้อยๆนี่
แม่ อันนั้นของน้องกุศลพันธุ์
โอ้เพิ่นจองเหรอ
เอาแล้ว60,000แล้ว ดีกว่า เพิ่นบ่ได้มาเอา
เป็นควายลูกคอกบ่แม่
แม่น
นี่เด้อตุ๊
แม่มันสมบักเอกมงคล แม่มันตาย
แม่มันใหญ่
แม่มันตาย
เพิ่นซื้อน้ำแม่มันไว้เนาะแม่มันใหญ่
นี่ลูกนี่มันติดมา
แม่ตัวตายไปแล้วสูงหลายปานใด
เพราะมันสิสารลอย
140บวกเนาะ
มันก็สิมันสูงมันใหญ่
เพิ่นซื้อน้ำแนวเพิ่น
มัน อันสมบักเอกของน้อง ตาย
แต่ว่าตัวนี้
ตัวนี้มันมาน้ำเขา มาน้ำถอก
มาน้ำทองแบบว่าแต่ข้าวแต่ขี้บ่ทันได้ อันนั้นเนาะ อีแม่เริ่มพัฒนามานี่ ก็ได้ปีหนึงบ่แม่
ปีนได้จังว่ามันได้
เริ่มพัฒนาอันเป็นควายของอาจารย์นิ้งนี่เนาะ
แม่น
มาสมเนาะนี่อวยดากมานี่เป็นตัวเถือกค่ะพี่น้อง ไปยับไปเบิ่งเพิ่นเบิ่งนำ <laughs> เกลือขี้ต้มไหนอันควายแม่สาวตัวนั้นสมสางอุดรค่ะตัวเพิ่นจูงอยู่พุ่น
มาหาแก้มนะ
เอาดิบๆโลดพี่น้องเอ้ยบ่มีพิธีรีตองในโบแฟมิลี่ ถ่ายเลยนะคะ
อย่า
บรรยากาศธรรมศาสตร์อีสานบ้านเฮาหมองอาบน้ำอาบไหนก็มี
เนี่ยมันย่าน มันย่าน
ตัวนั้นเป็นแม่ของลูกเจ้าคูณนี่ค่ะ ตัวทางหลังนั่น กับแม่สาวคือกัน แต่ว่าเพิ่นจอง <laughs> ตัวสีแบ่งปันพี่น้องกันนี่ละ2-3ตัวนี่ละขั้นใดราคามากเพิ่นว่า สวัสดีค่ะพยาบาล
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ห่วยคือได้ใส่เสื้องามนี่ เสื้อเอกมงคลตัวนี้11แกนแซมหาแกนเดี๋ยวนี้มันเพิ่นได้กว่า11แกนแล้วบ่เนาะ อันตัวนี้ทองสร้างอุดรที่บ่พอ
ทองสร้างอุดร
เดี๋ยวหนูจังสิเอาถ่ายใบประกอบให้พี่น้องเบิ่งเนาะเพิ่นบ่ได้ถือออกมา สมได้จักเดือนแล้วพอ
จำบ่ได้
5 เดือนแล้ว
โอ้ยผู้ข้าแล้วกี่ตัวมาสั่ง
สมได้4-5 เดือนแล้วเพิ่นว่า นี่ตัวนี้ลูกคุณทวีค่ะเนี่ย อายุได้จักเดือนค่ะ
5 เดือนหรือ
6 เดือน
6 เดือน
6 เดือนตาแต้มแก้มจ้ำ
แต่ว่าบ่ได้ให้อาหารดอกกินธรรมดาธรรมดาบ้านเฮา
เลี้ยงธรรมศาสตร์บ่ได้ให้ท่านให้หัวอาหาร
ธรรมชาติเลี้ยงแบบธรรมชาติบ่ได้อาหารเอาเงิน
พูนแม่เพิ่นค่ะพี่น้องเดี๋ยวจังสิไปเบิ่งที่ละโตเนาะ
บ่แน่น่ะแม่บ่ได้สมอยู่ยันว่าสิสมมัน
<laughs> โห
ว่าสิสมบักเอก
ดื้อร้าย
ได้6 เดือนที่บ่แม่
6 เดือน ผู้อันเอกทวี บ่าวเอกทวี
ซื้อเอกทวีเนาะ
เอกทวี
ลูกคุณทวีของอาจารย์นิ้งเด้อค่ะ
ตัวที่หาของเพิ่น
ตัวที่หาของเพิ่นมาสั่น ส่วงมาสมบ่
มันบ่ค่อยได้กิน
ใบก็มีบ่แม่
ใบบ่ทันได้อันนี้อยู่ เพิ่นบอกไปเอาอยู่เพิ่นบ่ทันได้เฮ็ดใบ
โอ้ มาสมตัวที่หาเนาะส่วงนั้น
ตอนนั้นเพิ่นบ่ทันเฮ็ดใบเอามาสมโต มาหาแม่มาหาแม่มาหา
ไปเบิ่งแม่เพิ่นประกอบก่อนจังมาเบิ่งแม่สั่ง ทองสั่งอุดรแม่นี่พี่น้อง
มาหา
จังสิมาถามว่าเพิ่นเปิดราคาบ่ค่ะพี่น้อง
มาพี่พี่จ้ะ
เอกทวีเนาะ ลูกคุณทวี
อันนี้ท้องว่าง แม่มันท้องว่าง
แม่เพิ่นท้องว่างพี่น้อง สูงหลายปานใดแม่
หัวมัน37นี่บ่
ควายลูกแรกบ่
โอ้สี่ละสี่หาละ
โอ้หางยาวเลือกเนาะ
พุ่นละหางมัน
พุ่นล่ะพี่น้อง
แต่ว่ามีทองนะพุ่น บักไง
เป็นควายลูกคอกอยู่ก็มีบ่แม่
ลูกซ้ำมาลูกคอกสัก3 ปีแล้วเนาะ
แม่นแม่น
3-4 ปีแล้วเอามาเดี๋ยว
พวงหนุ่มพุ่นล่ะสีเต่างามตำนี้บ่มีแน่เนาะแม่เนาะ
บ่ งามบ่มีหยัง แก้มตาแตบแก้มจ้ำไปตามเจ้าของมัก <laughs> แต่ว่าไปหามันก็สิบ่ได้เนาะ
แม่มันสายเก่าเด้อ
แม่มันสายอันเครื่องเก่านะ
แม่เพิ่นเป็นลูกเก่าเจริญบ่
มันเป็นสายอันนั้นนี่ล่ะคือสีอันนี้ล่ะคือเฮาผสมกับบักนี้มาจากล่ะบักเอกแม่นบ่ล่ะ
เออ
มันก็ได้
แปลว่าสาย เอกทวีที่บ่ นี่ ควายเพิ่นมีแต่ตัวงามๆพี่น้องเอ้ย หน้าตาขาแข็ง <laughs> ขนสีทอง แต่ว่าขี้เกลือขี้ต้มพี่น้องเอ้ยล้างแล้วก็คือเก่านั่นละ เพราะว่า เพิ่นอยู่กับขี้ต้มเนาะพี่น้องเอ้ย เบิ่งขาแข็งพี่น้อง
ว่าได้กินหอดหญ้าวะ
สูงสีอยู่120อยู่บ่เฮ้อแม่
ใส่บ่
ครับผมแม่ทายเด้อลูกเด้อ นี่เล็บจิกดี
มึงเพิ่นเฮ็ด
<laughs> ลูกแม่นั่นเนาะ
อ๋อ มื้อนั้นมื้อ
ลูกที่
แม่อันมีโชค
ว่างั้นผิดพลาดเทคนิคจักหน่อยพี่น้องเอ้ย
นั่นแม่มันท้องว่างท้องว่างแม่มันท้องว่าง
นี่ลูกเพิ่น
บางทีแล้วมันย่างมาเฉยมันย่าง
แม่เพิ่นพ่วงหนุ่มใหญ่เนาะพุ่นน่ะ พุ่นน่ะพี่น้อง หางยาว
หางหอดพุ่น แข้งพุ่น
ส่ง สายพัฒนา
อิหยังล่ะนี่เฮ้ยล่ะ
ค่ะพี่น้อง ก็สิว่าสายพัฒนามาลูกเพิ่นกะ
แม่มันกับ
เป็นลูกคุณทวีวันนี้แม่
แม่เพิ่นนั่นมันเป็นอันเพิ่นว่าผสมอันเก่าอยู่ จักมันมา
เป็นลูกเก่าเพิ่นมาบ่นั่นบ่
หาเก่าอยู่บ่ว่าซั่นดอก ถามเพิ่นเพิ่นว่ามันอัน เก่าเนาะว่าเก่ายังเดียวหัวมันได้แล้วมันขามันไปหาแม่มันเนาะ
แม่นแม่น เบิ่งเอาพี่น้อง
เตยอีเตยอีเตย
แต่ว่าใบอันนี้ โทษถามผู้เพิ่นมา อันสมดอกเพิ่นว่าสว่างเพิ่นบ่ทันได้เฮ็ดก็เลยบ่ทันมีใบ
มันโตที่ห้านี่ลูกเพิ่นลูก
อาจารย์หนิงโทษซ้ำอันนี้สงบ่หัน
มันโตที่ห้า มันโตที่ห้า
แต่ว่าลูกคุณทวีของแท้เลยค่ะพี่น้องตัวที่หาเลยค่ะ
โตที่ห้าโอ้ยมันเพิ่นอยากหอมแก้ม
แต่ว่าอยากได้ใบก็ไปเอาได้เนาะยามนี้เพิ่นเฮ็ดแล้วช่วงสมน่ะเพิ่นบ่ทันได้เฮ็ดใบแต่กี้ เป็นตัวที่หาค่ะพี่น้อง ตาแต้มขาวเลยนี่แต่ว่าขี้ต้มบัวบ่เชื่อ
ตาเต็มเจียมจับว่าพี่น้อย
ค่ะพี่น้องสนใจติดต่อสอบถามได้อยู่บ่ค่ะเปิดอยู่บ่
หลังใหม่
หลังใหม่ว่าซั่น <laughs> ขอเบอร์หน่อยค่ะซั่น
092
092
34 3472
3472
2นะบ่3472
อะไรอีก
แล้วก็92 347
อุ้ยบ่แม่นสิคำนวณเด็กบัด
92เนาะต้องถ่าย
เดี๋ยวหนูสิพิมพ์ไว้ใต้คลิปค่ะ เพิ่นจำบ่ค่อยได้ เดี๋ยวสิเขียนไว้ใต้คลิป
เอ้ยว่าโทรไปหาไปวะ
ต่ำกิโลเนาะ <laughs> พวกแม่ลูกนี่ต่ำกว่ากิโลอยู่ดอกพี่น้อง กิโลก็ล้านเนาะเพิ่นว่าเนาะ แต่ว่าแม่นี่ซ้อมพร้อมผสมแล้วแม่นบ่ท้องว่างเนาะ
พร้อมผสม
เบอร์สิทิมไว้ใต้คลิปเด้อติดต่อสอบถามเอา
โว้ย
สำหรับพี่น้อง FC เจ้าคุณทวีเนาะนี่ลูกของเพิ่น
งาม
คุณทวีของอาจารย์นิ้งพี่น้องเอ้ย ตันน่ะล่ะทั้งตันน่ะ6 เดือนเขาเปิดงาม ตัวนั้นมีผู้จองแล้ว
มันแม่มันตาเต็มแจ่มจับ
ค่ะมาเบิ่งตัวลูกช้างอุดรค่ะบัดนี้เพิ่นสมช้างอุดรพาพี่น้องมาเลาะส้มเนาะค่ะมื้อนี้บรรยากาศห่างหายพี่น้องไปโดนเติบค่าดำนา ค่าดำไห้ดำนาพี่น้องเอ้ย บ่ค่อยได้ถ่ายคลิป สาวไห้สาวนาเนาะ โบแฟมิลี่ก็ได้ นี่ ตัวนี้สมช้างอุดรบ่แม่ สมช้างอุดรบ่เนี่ย โอ้ส่งดีแม่สาวเนาะแม่สาวทองแรก แม่นบ่
โอ้ยเพิ่นว่ามันมีลูกตัวหนึ่งตัวแม่เพิ่นว่า
บ่
ตอนนั้นเพิ่นว่า แต่ว่าเฮาซื้อนำเขาเขาจะเขาสิตั๋วเฮาหรือบ่ตั๋วแต่ว่าเฮาว่ามันเป็นท้องแรกเฮาเบิ่งนมมัน
อืม
มันสิเป็นท้องแรก เฮาว่านะเฮาว่ามันสิเป็นท้องแรก เบิ่งนมมัน
แต่ว่ามันสิสูงสิใหญ่ไปหนาเลยเนาะขนาดซ้ำนี้ยังสูงซ้ำนี้
มันเป็นเพราะว่าเพิ่นเป็นแม่สาวเฮาว่ามันเป็นแม่สาว
เดี๋ยวพี่น้อง ตอนนี้ท้อง
แต่ว่า ว่า ตัวมานำเพิ่นว่ามันลูกมันใหญ่ มันใหญ่
ลูกใหญ่
มันบักใหญ่หนึ่ง ว่าได้จักเดือนดอกมันบักใหญ่มันเป็นตัวแม่
โอ้
แต่
ลูกสองในท้องเนาะสัน
ว่าข้อยว่ามันเป็นแม่สาว
เนี่ย
นะแต่ว่าเราว่าลูกมันเราสิขายเป็นโคมนั่นนะเขาซื้อมาเป็นโคม
โอ้
แต่ว่าข้อยเบิ่ง
เห็นลูกมันงามได้ซื้อมา
เห็นลูกมันงามก็ว่าซื้อมาบาดข้อยมาเบิ่งแล้วมันเป็น แม่สาว <laughs> ข้อยเบิ่งนมมัน
แม่นบ่ เอา
แต่ว่า
สดๆงดโอโต้เด้อพี่น้องเด้อ บ่ได้เตรียมหยังกันเด้อค่ะหนีมา เอาแบบสดๆเลย ถ่ายสดๆเด้อพี่น้องนี่เบื้องหน้าตาค่ะพี่น้อง ควาย ท้อง ซองนี่ท้องนี่ล่ะเนาะตามที่เจ้าของเก่าเพิ่นว่าเนาะเพิ่นสมช้างอุดรเนาะ
ของเก่า เพิ่นเก่ามากับลวนปีผู้หนึ่งน่ะ
อืมอืม
ซื้อกับลวนปี
อืม
ปานก็มาเพิ่นไปซื้อกับลวนปี
อืม แม่ก็เลยไปต่อจากเพิ่นมาอีก
ปานก็เลยไปเอาไม้นี่ มานี่
สูงสิอยู่หลายมันนี่คือแม่บ่ได้วัดจักเทื่อบ่
บ่ได้ว่า
หนูว่าประมาณ135บวกแล้วล่ะ
มันท้องใหญ่เลยเห็นบ่
คัน 135บวกแล้วล่ะพี่น้อง ตามที่เคยวัด ค่ะพี่น้องสนใจก็ติดต่อตามเบอร์แล้วก็จังมาเบิ่งเอาหน้าของเนาะ แต่ว่าในใจก็
แต่ว่าก็ในใจก็บ่อยากอันแล้วเลี้ยง
บ่อยากเปิดแล้วเพราะกำลังจะเริ่มพัฒนาพุ่นนะ
ที่ว่าบ่ยามมันก็เลี้ยงไปเรื่อย
ค่ะ
บ่เห็นลูกมีแต่สิเอาไปเรื่อยสมแล้วก็ไปเรื่อยมันมาสิเห็นลูกมันจักเทื่อ
สมช้างอุดรเนาะแม่เนาะตัวนี้เนาะเดี๋ยวหนูสิเอาใบประกอบให้พี่น้องเบิ่ง
มันบ่แม่นว่า
นมสีเต่างามอยู่
ไปสมแล้วไปสมตัวไปไปเลยก็ขายไปเรื่อยมันก็เฮาก็บ่ได้พัฒนาไปเทื่อ
นะคะบ้านเพิ่นบรรยากาศทางนี้หลังบ้าน บรรยากาศบ้านผู้ใหญ่บ้าน ทางหลังบ้านค่ะเป็นจังซี่
อย่ากวนกันเด้อลูกอย่ากวนกันเด้อ
พี่น้องเบิ่ง พวกเขาเนาะจังมาเบิ่งอีกค่ะพี่น้อง หาพี่น้องยังมาเยี่ยมชมมาได้อยู่บ่แม่ หาพ่อแม่พี่น้องเฮายังมาเล่นนำ
มาเล่นโลด
แต่ว่าแม่โคมของ แม่เจ้าคุณอันลูกเจ้าคุณทวีนี่
ว่าสิท่านนั้นก็สิ
เอกทวีบ่เนี่ย
ทวี
ครับปันตะลูกเพิ่นปันอยู่บ่แม่
กระดูกกับบ่ทันว่าแล้วคันบ่อันคันได้ตามมันก็แต่ว่าแม่มันนั่นว่าสิสมบัก เอก มงคล
เอกมงคล
ของน้องชาย มันได้6 เดือน
พุ่นน่ะ แม่บอก
แต่ว่าบ่ได้อัน คือกินยา
ตอนนี้ลูกเพิ่นกินนมเนาะคัน
โอ้ย
ลูกเพิ่นเช้ากินนมจังซี่
เองเตียงเพิ่นเดี๋ยวว่ามันมีลูกพุ่นน่ะ
พาพี่น้องมาอัปเดตค่ะพี่น้องมื้อนี้ เปิดราคาก็ว่าได้แต่ว่าราคาอยู่ในใจ ถ้าพี่น้องสนใจก็จังติดต่อสอบถามเนาะหาเพิ่นปันนี่ให้ แต่ว่าเป็นตัวเถือกพี่น้องเอ้ย ขาแข้งตันค่ะลูกคุณทวี ขนสีทองตาล้างเปเรียบเสียบ อายุจักเดือนก็แม่
หก
6 เดือนนะคะ
บ่ได้กินอาหารอิหยัง อาหารอาเฮือนก็บ่ได้กิน
ว่าอาหารบ่ทันกิน
เลี้ยงแต่อันหญ้าซื่อ
บ่ทันได้หัด เลี้ยงแต่หญ้า แต่เฟือง นะสำหรับมื้อนี้ก็ คือสิเพียงแค่นี้เนาะ ลาพ่อแม่พี่น้องเฮา ขอบคุณ
ถ่ายให้น้องเบิ่งก่อน
ค่ะ
น้องเห็น
เดี๋ยวหนูสิถ่ายให้ดอก
น้องเห็นนั่นเห็นตั้งแต่
เพิ่นอยากเบิ่งลูกคุณทวี
น้องเห็นนั่นเห็นตั้งแต่มันได้พอเดือน เพิ่นมาปีใหม่
สำหรับมื้อนี้ลาพี่ลาน้องไว้เนาะแม่เนาะคือมีหยังสิเว้าอีกอยู่บ่ค่ะ
อิหยัง
คุณ
<laughs> ใจเย็น บ่เห็นหุง
สำหรับมื้อนี้ลาพี่น้องไปค่ะขอบคุณพี่น้องที่ตามรับชมค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องโบแฟมิลี่ เพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิป ต่อๆไปนี่เลยค่ะสำหรับคลิปนี้ลาพี่น้องปองไปไปค่ะ คลิปหน้าพอกันไหมค่ะ สำบายดีสวัสดีค่ะสวัสดีจ้าแม่ ดีค่ะ